ครับสวัสดีครับก็มารีวิวนะครับรถบ้านนะฮะใช้งานเองครับ ครับรถ BIG M ครับ นะปี 1998 นะ 2541 ครับคันนี้ เป็นรถบ้านนะฮะใช้งานเองครับคันนี้ สีสันตามสภาพนะครับ นะ สีสันตามสภาพนะครับคันนี้ ครับ ครับดูฝากระโปรงฮะนี่เดิมจัดฮะเดิมมากครับ มีแผนที่โลกพร้อมฮะ นะครับ นะแต่ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนักครับดูสันฝากระโปรงฮะ แต่สีไม่ต้องซีเรียสครับสีเราทำได้ครับ เพราะว่า body อยากให้ดู body มันนะ อันนี้ ภาษีก็ นู่นนะฮะ65ฮะมิถุนา65ครับยังใช้อีกยาว นะครับอันนี้ ครับ ก็มีคอกให้พร้อมนะครับ นะ เอาไว้ขนของนะไปไร่ไปนาไปสวนได้ครับคันนี้ มาครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับนะคอกลงเล่มแล้วนะ เดี๋ยวมาดูคัสซีฮะ นะคัสซีสวยงามฮะ สวยงามตลอดเส้นเลยครับคัสซีนี่ไม่มีผุเลย นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นะรถคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะฮะเครื่อง Z20 นะครับขนาด 2,000 cc ครับ นะครับ100แรงม้านะฮะแม็กนี่ก็เป็นแม็กเดิมมาเลยนะฮะแม็กชุดแต่ง ติดรถมานะฮะ แต่ยางนี่ไม่เดิมนะฮะยางเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เพราะว่าถ้ายางติดรถมาก็คงจะใช้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้ยาง โยโกฮาม่านะฮะ205 70 15นะครับปี 2021 นะฮะ โอ้โหนี่ยางใหม่เลย นะครับให้ยางใหม่ไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มีตำหนิตรงไหนก็จะบอกฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยเดิมรุ่นนี้มันจะเปิดตรงกลางนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนมาแล้ว นะครับเราเปลี่ยนมานะฮะ ก็ใช้ ของกระบะตอนเดียวมาใส่ตัวนี้เป็นแคปนะฮะ นะก็ทำกรแบบง่ายๆนะหรือตามร้านก่อสร้างเอามาใส่เอา นะครับ นะครับแล้วก็ติดแก๊ส LPG ฮะเดิม ช่วงตรงนั้นจะผุนิดนึงนะเดิมมันจะเป็นถังจะอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวนี้เราก็ ย้ายนะมาเป็นถังโดนัทครับ เอามาไว้ใต้ท้องเลยนะครับ นะก็ประหยัดมากครับ ประหยัดมากเลยคันนี้ใช้แก๊สประหยัดมากกิโลละบาทกว่าๆนะ ช่วงล่างก็ยังโอเคอยู่นะ ก็วิ่งสกลนครอุดรธานีไปกับ แก๊สถังหนึ่งนี้ก็ไม่หมดนะฮะยังเหลือกลับมาวิ่งเล่นที่บ้านได้อีก นะครับ คันนี้ขับทางไกลได้สบายครับ นะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับนะ โอเคนะครับ ส่วนพวกตำหนิก็มีบ้างนะฮะรถนะมีชนมีเนี่ยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเราตำหนินะฮะ อันนี้มีบ้างฮะแต่ว่าไม่มีชนหนักนะไม่พลิกคว่ำ นะครับไม่น้ำท่วมอ้าวมีใครอยู่ในรถด้วยเนี่ยเฮ้ยพี่แพน โอ้โหเจ้าของรถนั่งเลย อันนี้ลูกสาวนะเป็นออทิสติกนะเขาชอบรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้พ่อรีวิวก่อน นะครับ มีกล้องให้ด้วยฮะตอนนี้ ชุดเทปนะเบาะนี่เราเปลี่ยนแล้วนะเบาะเป็น ของ Honda Jazz ครับ เบาะ Honda Jazz ฮะ นี่ข้างหลังนะครับก็ เดิมๆกันเลยนะครับไม่โทรมครับข้างหลังยังสะอาดสดใสอยู่ นะครับ ก็รถเติมแก๊สก็จะได้น้ำครับเพราะว่าส่วนใหญ่เติมแก๊สนี่เขาจะถามแถมน้ำนะ แถมน้ำหลังคาเป็นไง โอ้โหยังสวยอยู่นะฮะ นี่ฮะจอโค้งเรดาร์ นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ฮะ ไปดูเครื่องยนต์นะ หน้าตามันเป็นยังไงเครื่องยนต์เบนซินนะตัวนี้ โอ้โหนี่ นี่ครับ อันนี้เครื่องยนต์ เบนซินนะครับ Z20 นะฮะก็คือเครื่อง 2,000 ซีซีครับเป็นเครื่องเบนซินเครื่องคาบู นะครับ100แรงม้าครับตัวนี้ นะ100แรงม้าก็ ไปดูภายในห้องเครื่องก็ถือว่ายัง เดิมอยู่นะฮะ บางจุดก็น็อตเนี่ยยังไม่ขยับเลย นะครับ นี่คานหน้าเดิมๆครับ หน้าดูง่ายครับตรงนี้ ถ้าชนมาเนี่ยมันทำยังไงมันก็ไม่สวยฮะ แต่ตัวนี้มันเดิมจัดเลยนะ ข้างหน้านะครับ วันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับ ติดเป็นระบบดูดนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวปากมิกเซอร์แต่ก็เล่นได้ใช้ได้2ระบบนะฮะใช้แก๊สก็ได้ฮะใช้น้ำมันก็ได้นะครับนะใช้แก๊สได้ใช้น้ำมันได้ครับรุ่นนี้ ครับเดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูกันนะครับ ไหนพี่แพน ปึ๊บ ก็มันเย็นนะมันก็จะยากหน่อยนะฮะ ธรรมดาธรรมชาติของเครื่องเบนซิน คันนี้แอร์หนาวนะ นี่เปิดแอร์ได้เลยแอร์หนาวครับ มีแอร์ให้พร้อมครับ โอ้ เครื่องยนต์นะครับ ก็น้ำไม่ดันนะคันนี้ไม่กินน้ำนะครับรถคันนี้ เพราะว่าใช้ หลายเดือนก็ไม่เคยได้เติมฮะนะฮะ การไหลเวียนน้ำดูครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ ถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะดันออกมานะครับ ตรงนี้ นี่ถือว่าโดยรวมก็โอเคนะครับสำหรับเรื่องน้ำ นะครับ มาดูที่วัดน้ำมันเครื่องดูครับ เครื่องไม่ดันครับ นี่ไม่ดัน นี่เรียกว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ครับ เสียงแอร์ตัดดีมากเลย ครับ โอเคนะครับคันนี้ก็ สนใจจะเอาไว้ใช้ก็ นะเปิดราคากันที่ 79,000 นะครับตัวนี้นะฮะ ได้ยางก็คุ้มแล้วยางก็10,000 กว่าบาทแล้วเปลี่ยนมานะครับยางยังใหม่อยู่ครับตอนนี้ นะคนสนใจก็ นะครับก็แค่ นะเติมแก๊สเติมน้ำมันขับกลับบ้านได้เลยครับคันนี้ครับ นะครับ สวัสดีนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจก็ทักมานะครับสวัสดีครับผม